สวัสดีกันทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มาไหว้พระสักหน่อยนะคะ มาไหว้พระสักหน่อยเด้อ เห็นบ่ ไหว้พระอยู่แถวในเมืองจังหวัดเชียงรายนี่ละเออ นอกเมืองเลยค่ะ พระปรางนะคะ พระปราง อืม พระปราง พระประธานพรนะคะ ไม้ตะเคียนทอง เจ็ดร้อยปีพุ่นน่ะ เออ เห็นบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ พุ่นน่ะ ไม้ตะเคียนเด้อน่ะ เห็นบ่ สุดยอดเลย ได้มาไหว้เนาะ ได้มาสักการะเพิ่น เดี๋ยวขอไปจับเพิ่นสักหน่อยที่โอ้จะได้โชคได้ลาภเนาะ ขอพรได้เด้อ ไม้ตะเคียนเด้อ ลูกขอพรได้เด้อ ขอให้ลูกโชคดีมีชัยเด้อ ขอให้โชคดีนะคะกินยังขอสมความปรารถนานะจ๊ะ มันเป็นไม้ตะเคียนทองขึ้นมาตรงนี้ไงเพื่อนๆ เออ นี่ของแท้เด้อนี่ ไป ขอโชคขอลาภเพิ่นนะ ขอให้โชคดีมีชัยเนาะ อืม กินหยังก็ทำให้สมความปรารถนาเฮาเนาะ ทำอะไรก็ให้สำเร็จนะคะ เห็นบ่ ไปไปเบิ่งข้างในกัน ร้านค้าเงียบหมดเลยค่ะพี่น้อง มันอยู่ข้างนอกอะจ้ะ วัดป่ากล้วยอะจ้ะ จังหวัดเชียงรายเด้อ นี่ ทอดกฐิน วันที่ยังอ่ะสี่พฤศจิกายน มีโชคมีลาภก็จะมาทำบุญคือกันนั่นล่ะ อืม มาเบิ่งวัดเพิ่นเด้อ สวยงามเนาะ โอ้เจดีย์เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มาชมเจดีย์เด้อ นี่โบสถ์นี่สงสัยก็จะบวชพระบวชอย่างไรเนาะพุ่นน่ะ มีแต่ต้นไม้แบบเขาอนุรักษ์อะ อืม ต้นไม้แบบอนุรักษ์เลยอะค่ะ นะคะ เห็นป่ะโอ้เจดีย์เนาะ เดี๋ยวจะไปลูบไปคลำเจดีย์สักหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปลูบไปคลำเจดีย์สักหน่อยติโอ้ย สวยงามแท้ๆเนาะ นี่ต้นไม้นี่ก็โอ้โหเขาอนุรักษ์พร้อมเนี่ยโอ้นี่ โอ้ คนที่เสียเขามาใส่นี่ตัวเนี่ย โอ้ นี่เขาใส่แบบนี้ตัวเนี่ย อืม นี่ใส่อยู่วัดเนาะ นี่จับต้นไม้แล้ว ต้นไม้นี่อหย่างเนาะ ต้นอย่างเพิ่นเนาะเนี่ย โอ้ย มีแต่ปังๆเฮงๆทั้งนั้นเนาะ เห็นบ่ นี่เจดีย์สวยสวยเบิ่งเด้อ สวยงามเด้อค่ะ เจดีย์เพิ่น โอ้ คนที่ตายคนหยังเขาก็มาใส่กันจั่งซี้เนาะ เราก็บ่เคยเห็นดอกหวา อืม นั่นน่ะ เขาใส่จั่งซี้ตั่วน่ะ โอ้ยเนาะ โบสถ์เจดีย์ มันก็ว่าหยังเนี่ยเดี๋ยวก่อน ข้างบน โอ้ย แดดนี่เปรี้ยงๆเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเห็นบ่ สวยงามเนาะ โอเค โอเคนะจ๊ะ โอ้โห แดดมันจัดค่ะพี่น้องจ๋า แดดมันจัดหลาย โอ้ นี่ต้นไม้เขาอนุรักษ์ด้วยนะ โอ้ย แดดมันจัดโพดเนาะ โอเคนะคะ พามาชม มาทำธุระก็เลยพามาชมสักหน่อยเด้อ นะคะ เอาส่ำนี้ละเฮาอะ เขาก็ปิดไว้เด้อค่ะพี่น้อง มาชมเจดีย์เฮาคือเก่าเด้อ โอ้ย มาไหว้เจดีย์สักหน่อยหนึ่ง พู้นน่ะ องค์พระอยู่ข้างบนพู้นน่ะ เห็นบ่ อยู่เชียงรายนี่มีแต่ของดีๆให้ชมเด้อ สวยงามจ้ะ อืม โอเคเด้อค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ละ ขอสวัสดีงามๆกันทุกคนนะจ้า เอาส่ำนี้จ้า